สำหรับในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการสร้าง Project นะครับ แล้วก็จะมาอธิบายว่าในซีรีส์การสอน EasyEDA เนี่ย เราจะสอนยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราควรจะต้องมีตัวอย่างหรือว่าตัววงจรนะครับ ที่เราจะมาใช้ในการออกแบบ ซึ่งผมขออนุญาตใช้วงจรตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับ มาเป็น reference ในการออกแบบนะครับ โดยที่ผมก็จะก๊อปอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ไปใส่ไว้บนตัว EasyEDA ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะสอนวิธีการใช้ tooling หรือใช้เครื่องมือต่างๆ บน EasyEDA ว่ามันจะใช้งานยังไงบ้าง โดยในซีรีส์นี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะมีการใช้ปุ่มลัดบนคีย์บอร์ดค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยมีการแสดงตัวปุ่มที่ผมกดเนี่ยไว้บนที่มุมซ้ายหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่ม Q นะครับกดปุ่ม Q สองสาม ครั้งนะครับ ก็จะขึ้นบนหน้าจอนะครับ กดปุ่ม Ctrl A นะครับ ก็จะขึ้น Ctrl A เพื่อให้คนที่เรียนรู้นะครับ หรือดูคลิปเนี่ยสามารถใช้คีย์ลัดพวกนี้เข้าไปช่วยได้ทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องไปสร้างเจ้าตัว Project ก่อนนะครับ ให้เราไปคลิกที่ไฟล์ด้านซ้ายบนนะครับ กด New นะครับ กดเลือก Project จากนั้นเราก็จะต้องตั้งตั้งเลือกโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีโฟลเดอร์หลายโฟลเดอร์ เราอาจจะแบ่งเป็นบริษัทหลายบริษัท หรือทีมหลายทีมเนาะ ก็สามารถแยกตัวโฟลเดอร์ตรงนี้ได้ สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ต่อมาครับเราตั้งชื่อเป็น Project นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตั้งเป็น Arduino Uno นะครับ แล้วก็เราสามารถใส่ตัว description ของตัว Project นี้ได้นะครับว่า Project นี้เป็น Project เกี่ยวกับอะไรนะครับ เวลาที่เราเปิด Project ขึ้นมาดูเนี่ย เราก็จะรู้เบื้องต้นได้ก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตใส่เป็นภาษาไทยนะครับ สอน EasyEDA แบบนี้นะครับ อ่าแล้วกด save ไปครับ พอ save ไปปั๊บเนี่ย เขาจะสร้างตัวไฟล์ schematic ให้เราขึ้นมาแบบ auto เลยนะครับ อ่า แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีแถบ Arduino Uno เป็น Project ขึ้นมา Project หนึ่งมีชีตอยู่ข้างในนะครับ คราวนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเป็นเหมือนกระดาษกระดาษหนึ่งนะครับ ถ้าเทียบก็คือจะเหมือนกระดาษเหมือนตัว schematic ตัวนี้นะครับ เราสามารถเอา ไอ ซี ต่างๆ ที่เป็น schematic เนี่ยมาโยนใส่ได้ แล้วก็ลากเส้นต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการสร้าง Project นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะอธิบายเรื่องของตัว schematic เพิ่มเติมนะครับ